สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมมาหา คุณแม่ติ๊กของเฮาครับหรือคุณยายติ๊กของเฮาเนาะครับเนาะคุณแม่ติ๊กเพิ่นว่าเพิ่นฝันครับผมฝันเมื่อคืนฝันครับผม ฝันเห็นไฟไหม้ครับผมไฟไหม้คันหัวครับผมแล้วคุณยายเพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมพร้อมครับผมแล้วตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดความฝันของคุณแม่จะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ กับผมแต่ก่อนจะฟังเรื่องราวแนวทางความฝันกับคุณแม่ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่ครับผม คุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดผักกำลังแล้วเนาะครับเนาะคุณแม่เฮ็ดผักสะระแหน่ครับผมเป็นปลูกผักสะระแหน่ส่งตลาดครับผม ตอนนี้คุณยาย เพิ่นก็พร้อมแล้วครับผมที่จะเว้าเรื่องราวความฝัน เพื่อเป็นแนวทางที่ดีในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 นี้ ไปฟังเรื่องเล่าวแนวทางความฝัน ดีๆเด็ดๆกับคุณยายพร้อมๆกันครับผมว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณยายเพิ่นจะให้ตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมกับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายติ๊กค่ะ
สวัสดีครับคุณยายติ๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะ มาติดตามเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขความฝัน
อืม
กับคุณยายเนาะค่ะ ค่ะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นฝันได้จักมื้อนอคุณยาย
ฝันมื้อก่อนนี่ล่ะ
ฝันมื้อก่อนเนาะค่ะมื้อนี้วันอังคารเนาะค่ะสาวหนิงมาตามคุณยาย
วันมื้อก่อน ข้านจันทร์วันอาทิตย์
มื้อก่อนก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ
ครับวันอาทิตย์
คุณยายฝันคืนวันอาทิตย์ค่ะ แต่สาวหนิงมาตามวันอังคารเนาะค่ะ
ฝันว่า จ้ะ
คุณยายฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าไฟไหม้คันรั้ว ไหม้กำแพง
อืม
หั้งจักแม่นกำแพงอยู่ไส
ครับ
ค่ะ
เห็นไฟไหม้แต่ว่าหั้งบ่ได้ไปมอดดอก หั้งเสยอยู่
อืม
ค่ะ
ก็เลยหนีไปทางใหม่ไฟไหม้แล้วก็รู้ว่ามันไหม้ก็บ่ไปมอดไปหยังดอก
ครับ อืมเห็นซื่อ
ค่ะ
เห็นซื่อซื่อก็แนมเบิ่งซื่อซื่อก็ปล่อย
ๆครับ
อืม
ครับ
ก็ไปทางใหม่ก็เละก็เท่านั้นล่ะ
อืมครับ
ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ก็
คุณยายฝันเห็นไฟไหม้
ฝันเออ ฝันเห็นไฟไหม้นั่น
ไหม้หัวเด้เนาะคุณยาย
ไหม้รั้วว่าแม่นไหม้รั้ว
คันหัว ครับ
ค่ะบ้านนี้หัวไสนอ
จักบ่รู้จัก จักแม่นรั้วอยู่วัดหรืออยู่ไสบ่รู้จักเอาโลดนะ
อืมรู้แต่ว่า
แต่ว่า
คือแม่น
เป็นหัว
รู้ว่าแต่เป็นรั้วเป็นกำแพงเดะ
ครับ
เป็นกำแพงเนาะค่ะ
เป็นกำแพงแต่ว่าไฟมันไหม้มันลุกไปนะ
บ้านนี้ลูกท่วมหลายบ่คุณยาย
บ่ บ่มันก็ลามไปเรื่อยเรื่อย
อืม
ลามไปเรื่อยๆ
ลามไปเรื่อยเรื่อย
บัดนี้ในไฟนั้นมีควันมีหยังบ่คุณยาย
อืม
ก็มีล่ะเนาะ
มีควัน
ก็มีควันมันก็
มีควันมีไฟ ครับ
ไฟมันก็ไหม้ไป ยายก็ว่า โอ้ มันจั่งซี้มันก็ไหม้ตั่ว ยายก็ได้ว่า
อืมครับ
อืม
มันก็ไหม้อยู่ตั่ว ไหม้แนวนี้ก็ดาย ยายก็ได้ว่าเดะกำแพง
กำแพงก็ว่าไหม้ได้
กำแพงขาวขาว
อืม
อืมกำแพงปูนนี่บ่คุณยาย
จักแม่นปูนหรือแม่นไม้เบิ่งบ่คักคือกันล่ะยายก็ดาย
อืมแต่ว่าเป็นขาวๆ
หั้นขาวขาว
ครับ
ค่ะ
เลาะทาง
อืมเลาะทาง
เลาะทาง
จักแม่น หั้นจักแม่นอยู่ไส
ครับ
ค่ะ
ยายก็คิดว่า มันสิเป็นเลขบ่ก็ว่าอยู่นั่นแหล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ว่ายายก็บ่เคยซื้อเลข
อืมแต่ว่าคุณยายก็ฝันแม่นอยู่เดะเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าก็ยายว่าคิดว่าคันแม่นซื้อก็สิลักซื้อ
ครับ
ก็สิซื้อสิลองเบิ่ง
ครับ
50 คันฝันคันว่าไฟนี่ก็เป็น
ครับ 50
รั้วก็เป็นห้ายายคิดว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ไฟไหม้ก็ศูนย์แค่นั้นล่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็น
บ่ได้
อืม
แนวทางของคุณยายเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้มา5005 ครับผม
ใช่ ยายก็บ่ได้เว้าไปหลายบ่ได้ทันได้เว้าให้ผู้ใดฟังเลยล่ะ
ครับ
อืม
บ้านนี้ อายุคุณยายเท่าใดครับ ขอโทษขออภัย
70แล้วแหละ
70
70เท่าไรคะคุณยาย
70พอดีนี่ล่ะสิไปปีใหม่นี่ล่ะเกินไปนั่น
อืม70พอดี 71
อืม
นะ
ครับครับ 70 พอดี
ก็ปีใหม่นี่ก็สิ71
แม่น
อืม ครับ
ตอนนี้70เต็มเนาะคุณยาย
70 เต็มเต็มเต็มครับผม
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณยายเนาะอายุคุณยายนี่70ก็เผื่อไว้แน่เนาะค่ะเผื่อให้คุณยายเป็น71เนาะค่ะท่านผู้ชม
กับเลข50ของคุณยาย
ค่ะ
ก็50 51ขึ้นไปนำเนาะครับ
50หรือ05คะคุณยาย
50
กลับนำเนาะ
กลับนำก็กลับติบ่เคยซื้อเลข
อืม
อ๋อคุณยายบ่เคยซื้อเลขค่ะ
ยายบ่เคยซื้อ
แต่ว่างวดนี้จะลองเบิ่ง
แต่ คุณยายฝันเพิ่นว่าเพิ่น
สิลองเบิ่ง
ครับ
สิลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้
อยู่ดอก
ครับผม
ชม
อั่นไปอั่นฟังเทศน์กฐินมา
ครับ
กฐินซอยคำคาเอ้อ
อืม
อั่นวัดป่าค้อนี่ล่ะ
โอ้ วัดป่าค้อครับ
ค่ะ
กลับมาก็มานอนก็ฝัน
โอ
อืม ครับ
้
ครับ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะของคุณยาย
ก็ยามมื้อเช้าก็ไปอีกอยู่ไดไปทอดกฐิน
อืม
ครับ
นำเพิ่น
ค่ะ คุณยายก็มักเฮ็ดบุญเนาะคุณยายเนาะ
จ้าบ่ได้เว้าสู่ไผฟังดอกบ่ทันได้เว้าให้ไผ
ค่ะ
ครับผม
ฟังเลยล่ะว่าฝันนี่มันฝันเห็นไฟนี่ก็เลยบ่ปาก
อืม
ครับ
ค่ะ
เฉยอยู่
ก็เลยเสยอยู่เนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะคุณยาย ทำดีได้ดีค่ะ คุณยายมักทำบุญเนาะค่ะ มักไปวัดไปวาสร้างบุญสร้างผลา สิ่งดีๆก็ต้องปกป้องคุณยายค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยซื้อเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่เพิ่นฝันรอบนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่าค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่เนาะคุณยาย เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่
สาธุ
ครับ
คุณยายสิซื้อเลข
บ่เคย
ครับ
<laughs>
เนาะค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ ที่คุณยายเพิ่นสิซื้อเลขค่ะ ก็ขอให้คุณยายถูกเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณยายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณยายติ๊กของเฮาครับผมบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณยายติ๊กให้ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
และ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณยายเพิ่นให้มามีตัวใดแหน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของคุณยายติ๊กเพิ่นให้มาเป็นเลขอายุของเพิ่นครับผม กับเลขที่คุณยายเพิ่นตีจากความฝันเนาะครับ คุณยายเพิ่นให้มาก็0550ครับผมตีจากความฝันเพิ่นฝันว่าไฟไหม้กำแพงเพิ่นก็ตีเป็นกำแพงมันก็ตีเป็น5ครับผมไฟเพิ่นตีเป็น0เนาะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณยายถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็บ่เป็นหยังครับผมสามารถคอมเมนต์หรือตีแตกต่างจากคุณยายก็ได้ครับผม ครับผมกับตัวเลขอีกชุดหนึงก็มี70 71ครับผม70 71อายุของคุณยายเพิ่นอายุ70ปีครับผม70ปีย่าง71เนาะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายครับผม งวดวันที่1ธันวาคม 2566ก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมสุขุสุขคนต้อนรับปีใหม่เนาะครับ นี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี 2566ครับผมย่างเข้าปี 2567 ก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานต้อนรับปีใหม่ครับผม ครับผมช่วงนี้อากาศก็หนาวเนาะครับเนาะก็ให้ MC และท่านผู้ชมทุกท่าน รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะ อากาศหนาวอาจจะเป็นไข้เป็นหนาวครับผม รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม โชคดีมันหมานปังๆสุขุสุขคนนะครับเนาะได้รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานอายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม ต้อนรับปี 2567 ครับผมขอบคุณครับ